รีวิวบ้านพฤกษาพนาลี อยู่ซอยประชาอุทิศ 90 นะคะ ทางฝั่งพระสมุทรเจดีย์กันบ้างนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้เนื้อที่ 43.3 ตารางวาเลยนะคะ จอดรถได้มากกว่า 10 คันค่ะ ใครที่มีการาจรถเยอะๆนะคะ มาเก็บที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ราคาแค่ 2.75 ล้านบาทฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนเท่านั้นนะคะ ก็ เป็นบ้านที่รีโนเวทแล้วทั้งหลังใส่ใจคุณภาพมากๆนะคะ บ้านพร้อมอยู่นะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีเคาน์เตอร์ครัวด้านหลังแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ ออกไปเจอสวนเขียวๆสบายตานะคะ มีมุมนั่งเล่นพักผ่อนอยู่ตรงนั้นนะคะ ดูสิคะพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหนยังกับอยู่บ้านเดี่ยว แต่ตกแต่งได้ดีมากๆนะคะ แล้วบ้านเนี่ยอยู่แถว ใกล้ปั๊มประชาอุทิศ 90อะค่ะ แถววัดคลองมอนคลองสวนนะคะ หรือใครที่ อยู่ในซอยกระทิงแดงแบบนี้ค่ะ ก็สามารถขยายครอบครัวมาอยู่ที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีเหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำกว้างขวางมากๆเลย แล้วก็รีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะคะ เปลี่ยนอ่างล้างหน้าเพิ่มกระจกให้ พร้อมอยู่มากๆ อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่าติดต่อน้ำได้เลย